สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเฟิร์นที่ เคพีรถบรรทุกศรีราชานะคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นเจ้า ISUZU FVM 300 ปี 2557 สเปคค่ะ และสำหรับสเปคตู้คันนี้นะคะ จะกว้างอยู่ที่ 2.4 สูง 2.6 และยาวอยู่ที่ 7.8 ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับแคมเปญสุดพิเศษนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง 100,000 บาทค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนโปรโมชั่นนี้มีถึงแค่วันแห่งความรักเท่านั้นนะคะ นอกจากแคมเปญส่วนลด 100,000 บาทยังไม่พอ เรายังติดตั้ง GPS ให้ฟรี และฟรีประกอบการให้อีก 1 ปีค่ะ ตู้ของเราเก็บสีให้ใหม่ บิวให้ใหม่ และยางพร้อมใช้งานค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ บริการหลังการขายเรารับประกันให้ถึง 10,000 กิโลเมตร อย่าลืมนะคะ เคพีรถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคา